ไงจ้าตัวเองเหนื่อยไหม เห็นแทบทุกวันเลยงูเยอะจริงๆดูเป็นงูอะไรไม่รู้ นี่ตาตัวเองเยอะอย่าแลบลิ้น อย่าแลบลิ้นใส่กันนะ เราไม่ทำอะไรเจ้าหรอกอย่าแลบลิ้นสิ ดูลิ้นเขาแปลบแปลบ นี่งูอะไรอ่ะ งูสิงหรือเปล่า ความยาวประมาณ1 เมตร เปี้ยวหางอีกตรงนี้ จับไหม กล้าจับไหมนี่ ถ้ามีถุงมือปนกจับจริงนะ เนาะสงสารมันกลัวมันเจ็บ โอ้ยมันลอกคราบหรือเปล่านี่ไม่ใช่หรอกเฮ้ยเหมือนมันลอกคราบหรือเปล่า
เอ
หรือมันดิ้นจนมัน ถลอกหรือเปล่าเจ็บไหมหนูโอ้ยมันลอกคราบ ใช่ไหมหนิว
จะรู้ไหมเท่าที่ครูเขาถามรู้นะ
หรือเปล่า เหมือนมันลอกคราบนั่นนี่ลอกคราบไม่ทำมันหรอกเนาะ ไม่เอาออกหรอกลอกคราบ ใช่ไหม นี่เหมือนมันลอกคราบอ่ะดูดิ จะกัดเราเนาะเราไม่ได้ทำร้ายเจ้าหรอก อ๋อมันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะลอกคราบ ดูผิวเขา ดู ดูดู นี่งูนี้ยาวประมาณเมตรกว่ามั้งเมตรนึง นี่อยู่ปุ้ยอยู่ปุ้ยเล็บลิ้นแปลบแปลบเลย นี่น่าจะลอกคราบนี่เห็นไหม นี่มันคราบเขานะ นี่หนังงูแท้ๆเลยปิ้วปิ้วอย่าลอกคราบ
โอ้ย
นี่พี่มาดูอยู่ใกล้ๆเลยนี่ดูมันแลบลิ้นแปลบแปลบแปลบ
ตะข่ายไข่
ตะข่ายนี้ตะข่ายที่เคย ใช่ไหม